วิธีนึ่งข้าวเหนียวเก่านะคะ ที่ข้าวเหนียวเก่าที่แข็งๆเนาะให้นุ่มข้ามวันข้ามคืนค่ะ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาแช่น้ำเป็นเวลานานๆนะคะ สามารถเอามาล้างน้ำแล้วก็เอามานึ่งให้นุ่มได้เลย เราจะมีเคล็ดลับแบบไหนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอแค่เลก็ฝากทุกท่าน ช่วยกันกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ อันนี้คือข้าวเหนียวเก่าที่แข็งมากเลยนะคะ แม่ค้าขายราคาถูกๆผูกถุงขายไว้แบบนี้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการนึ่งกันนะคะ ว่าข้าวเหนียวเก่าเนี่ยเราก็สามารถนึ่งให้เขานุ่มได้ และที่สำคัญนะคะ วิธีนี้เคล็ดลับนี้ไม่ต้องแช่น้ำให้เสียเวลา นุ่มข้ามวันข้ามคืนด้วยค่ะ ใช้เป็นข้าวเหนียวเก่าของอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าข้าวเหนียวที่เป็นแข็งๆเนาะ ค่ะจากนั้นนะคะ เราก็จะนำข้าวเหนียวเนี่ยไปล้างน้ำทำความสะอาดสัก 2-3 น้ำ แล้วนำมาใส่หวดข้าวเหนียวเพื่อที่จะทำการนึ่งแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเอาไปแช่น้ำเลยนะคะ เคล็ดลับนี้ประหยัดเวลาได้เยอะเลยสำหรับบางคนที่ลืมแช่ข้าวเหนียวนะคะ หรือว่าบางคนที่เร่งรีบจะต้องทานข้าวเหนียวเนาะจากนั้นค่ะก็นำตูดซึ้งนะคะ ใส่น้ำแล้วก็ต้มให้น้ำเดือด เมื่อน้ำเดือดนะคะ ก็นำหวดข้าวเหนียวนะคะ ใส่ลงไปนึ่งได้เลย เนื่องจากข้าวเหนียวของแคเลมันเยอะนะคะ ก็จะใช้เวลานึ่งประมาณ 20 นาทีค่ะ ส่วนมากนะคะข้าวเหนียวน้อยๆเนาะก็นึ่งระยะเวลาประมาณ 10 นาทีค่ะ นี่ค่ะ เมื่อนึ่งเวลาครบ 20 นาทีแล้วนะคะ นี่ค่ะข้าวเหนียวก็สุกแล้วเนาะจากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะยกลงปิดไฟแล้วก็นำข้าวเหนียวไปล้างน้ำนะคะ เพื่อที่จะเป็นการล้างยางข้าวเหนียวนั่นเอง ยางข้าวเหนียวแหละค่ะ จะเป็นตัวการทำให้ข้าวเหนียวแข็งนะคะ ล้างไปเลยค่ะข้าวเหนียวไม่แฉะนะคะ เพราะว่ามันเป็นข้าวเหนียวแข็งข้าวเหนียวเก่าเนาะ เมื่อล้างเสร็จเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราก็จะทำการคนค่ะ หรือว่าเป็นการเขย่าก็ได้ ให้ข้างล่างขึ้นข้างบน ข้างบนลงข้างล่าง จากนั้นค่ะก็ปิดฝานะคะ นึ่งต่ออีกสักประมาณ 15 นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ยกลงได้เลย สังเกตได้เลยนะคะว่าข้าวเหนียวเนี่ยมันจะเก่ามันจะแข็งเนาะถ้าเรานึ่งธรรมดานะคะ แต่ถ้านึ่งวิธีนี้รับรองว่าจะสุกนุ่มทุกเม็ดค่ะ และที่สำคัญนุ่มข้ามวันข้ามคืนด้วยนะคะ ถ้าหากว่าข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวใหม่ห้ามทำวิธีนี้นะคะ ถ้าเอาข้าวเหนียวใหม่มาทำวิธีนี้เนี่ยมันจะแฉะนะ วิธีนี้ทำได้สำหรับข้าวเหนียวเก่าเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันแข็งทำแบบนี้จะไม่แฉะแน่นอนค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะสำหรับบ้านใครที่มีข้าวเหนียวเก่าเนาะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ